สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลูกอีสานพรานจําเป็นครับผมมาอีกแล้วครับผมมาอีกแล้วลูกอีสานพรานจําเป็นหักกันมันแกนหักแป้งแบ่งปันคือเก่าครับผม เดี๋ยวสิ มาหายามเบ็ดครับผมใส่เบ็ดไว้เมื่อคืนหนึ่งหกเจ็ดหลัง มันสิหมานบ่ <coughs> หมานก็ดีไปบ่หมานก็ สร้างมันเนาะครับเนาะบ่ได้คือบ่ได้ได้ก็คือได้เนาะครับเนาะ ไป ตื่นค่อนข้างสวยจังหน่อยแต่ก็บ่สวยหรอกครับหกโมงกว่าๆ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่ามันสิหมานบ่ ไม้เก่าๆนี่แหละครับไป นะครับเบิ่งหลังแรกกันก่อนเลย มีแนวถือบ่ อื้อยังก็ไปพันต่อ อือคือสิบ่ถือหรอกครับ เอาบ่ถือเอาไว้นี้ เบิ่งหลังต่อไปครับสิหมานบ่หลังแรกก็บ่หมานแล้ว เอาลงเลยแล้วกัน โอ้ยมีหยังมาดึงบ่นี่ โอ้ยบ่มีจักโต ไปครับผมลุยต่อไป ห่วย มีแนวใดอยู่ตัวนี้พ่อแม่พี่น้องนี่ เดี๋ยวไปใส่ รอไปก่อน อึ๊บ เก็บไปครับเก็บไปเรื่อยๆเวลานั้นก็ น่าได้ต้มให้ลูกค้า บ่ต้มให้ก็ ขายสดไปเลยครับผม โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวเราทางเขามัน ไปครับ ตามไปเบิ่งเบิ่งว่ามันสิมีหยังบ่ ได้รอบ ยังติดบ่นี่ เดี๋ยวเรา เคลียร์มันกันครับ บ่มีแนวถือครับผม โอ้ย สิมาถือหยัง ไม่อันนี้ เออ เอาเบิ่ง ย่ำเบิ่ง รอบเบิ่งครับจักหน่อยเบิ่งมันมีหยังติดบ่ อ๋อพี่น้อง ปลาขาวหน่อยครับผม เอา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 ไว้ก่อนครับเอาไว้ก่อน เพิ่นว่า คัน คันเข้าแล้วบ่เอาออกนี่ มันสิออกได้เพิ่นว่าเอาลองเบิ่ง คันเบิ่งแล้วบ่เอาออกมันสิออกมันสิลักออกเพิ่นว่า มันสิฮู้ทางออกเอามันสิฮู้ทางออกมันสิเก่งอีหลีบ่ โอ้ยพ่อแม่พี่น้อง บ่มีหยังมาสู้เลยครับ เอาเอาไปนี่ซะก่อน บัดหากลางเว็นมากิน โอ้ยเห็นแนวกินแล้วครับพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้แนวกินแล้วล่ะบัดนี้ อื้อ เบ็ดก็บ่ถือสี่หลังแล้วเหลืออีกสี่หลังทั้งพุ่น เดี๋ยวพอแนวแล้วครับพอแนวแล้ว นี่เด้ครับพ่อแม่พี่น้องนี่ ยังสิได้ดอกแก้วปูเพิ่นว่า มื้อใดปลาขาดของยังสิได้ดอกป่นปูเพิ่นว่า อย่าสิลืมปูปลาปล่อย มื้อใดปลาขาดของยังสิได้ดอกป่นปูเพิ่นว่า แต่เริ่มต้นมันจำบ่ได้แล้วครับผม จำได้ส่ำนี้ล่ะ ไปครับ ได้ผักบุ้งแล้ววันนี้ ได้บักหอยนำ เก็บผักบุ้งไปกินกับป่นนี่แหละครับ บ่แน่เด้อาจสิถูก ปลาสิถูกเบ็ดก็ได้ยังอยู่สี่หลังอยู่ ได้เก็บผักไปท่าแล้ว คันถือกับป่นปลาตัวมันถือล่ะ ไปครับไปพ่อแม่พี่น้อง อีสานพรานจําเป็น นี่แหละครับมันจะเป็นหม่องนี้ละมันหม่องมันบ่ได้ก็หาเก็บผักนี่แหละครับ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้เฮ็ดรวยสวยอยู่ นี่เซลผักอันนี้นำบ่ เพิ่นเอิ้นผักหยังอะ ผักกระชูดบ่ แต่มันเพิ่งบ่บ่แม่นผักกระเฉดเด้อครับเด้อ แถวนี้เขาบ่เอิ้นผักกระเฉดกันเด้ เอิ้นผักกระชูดครับผม มันก้านแข็งแพร่ขยายไว เอาไว้ดนบ่ได้เด้อครับนี่ เอาไว้ดนนี่แข็งครับกินบ่ได้ เอาไว้ข้ามคืนบ่ได้เลย นี่ครับ หย่อนอ่อนมัน ไว้ข้ามคืนบ่ได้เลยครับ กินบ่ได้ สิเอาไปบ่หลายหรอกครับพอได้กินกับป่น ป่นปลาไว้หั่น อึ๊บ วิธีลูกอีสานครับผม วิธีลูกอีสานกินกันจังซี่ล่ะ พอเนาะครับเนาะเอาหลายเลยเถอะ ไปครับไป เอามาหอดแล้วครับ อีก สามสี่หลังอยู่นี่ เอาไปเบิ่งเบิ่งว่าสิหมานบ่ นั้นบ่หมานกัน ตามอัตภาพเนาะครับเนาะ บ่หมานก็สร้างมัน ว่าแต่ได้ลงมาเบิ่ง ว่าแต่ได้ใส่ได้หาครับผม เออ มีดึงบ่ล่ะตัวนี้มีกินบ่ มีห้อยดึงอยู่ โอ้ยบ่ติดเด้อครับผมพี่น้อง บ่ถือครับผม มีห้อยมาดึงอยู่มีห้อยกินอยู่เด้ รอบนี้ก็มีอยู่ครับปลาปลาสลิดครับผมผมบ่ทันได้เอาออกดอก อืมถือวันหยุดก่อนครับผม อ้าวอีกหลังนึง หลังนี้ก็บ่ติง เหยื่อก็ยังเหลือครับผม หลังนี้ล่ะ หลังนี้ก็บ่ติงครับผมเหยื่อก็ยังเหลืออยู่คือเก่านั่น นี่ครับผม นั่นเหยื่อยังเหลือครับผม เอ้าปลาไปใส่หมด บ่มีปลาแล้วครับผมพ่อแม่พี่น้องหายไปไสบุ ผมว่าสิเอากระชัง น้ำมาวางไว้นี่ครับผมมันสิคือบ่นี่ เอากระชังน้ำมาแบกนี่ คอมเมนต์มานี่เด้อครับเด้อ สิกระชังน้ำมาวางไว้นี่แล้วก็สิปล่อยปลาสลิดครับผมเอาปลาสลิดในรอบนั่นล่ะปลาน้อยในรอบแล้วมาใส่ในกระชังน้ำไว้ แล้วก็สิ เอาบักหอยขม จับบักหอยขมโยนใส่ไว้ครับผมสิเลี้ยงบักหอยขมแบบจังซี่ล่ะเลี้ยงในกระชังแบบนี้สิคือบ่น้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คอมเมนต์มานี่เด้อครับเด้อผู้ใด ฮู้ครับผมผู้ใด เคยเรียนรู้นะครับผู้ใดเข้าใจ ผมสิลองเบิ่งดอกซั่นดอกแต่สั่งมาแล้วล่ะครับบ่ แต่ต้องเอาลงล่ะเพราะว่าสั่งมาแล้ว แต่สำหรับยามเบ็ดมื้อนี้คือบ่หมานครับผมบ่หมาน นี่แหละครับ หมาย แต่ปลามีอยู่ดอกครับแต่ว่ามันบ่ค่อยมันบ่กินเหยื่อก็สิได้เปลี่ยนเหยื่อให้มันใหม่ สิลองเอาปลาหมึกลงมาใส่เบิ่งปลาหมึกแห้ง เอาลูกอีสานพรานจําเป็นก็ขอจบคลิปแต่เพียงส่ำนี้ครับผม ฮักแพงแบ่งปันฮักกันมันแก่นคือเก่าครับผมลูกอีสานพรานจําเป็นครับผม หากินตามประสาจังซี่ล่ะ บัดได้บัดว่าครับผมลูกอีสานพรานจําเป็น ครับคลิปนี้ขอขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับผม ครับขอบคุณครับที่ชมคลิปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนอะนำเนอะครับเด้อ ขอบคุณครับ